ค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราจะมาพักอีกรีสอร์ทน่ารักน่ารักหนึ่งที่เกาะล้านนะคะ ชื่อ NAIA Resort ค่ะ เดี๋ยวตามเข้ามาดูข้างในเลยนะคะ นี่นะคะพอเราเดินเข้ามานะคะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนของเช็คอินนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเช็คอินตรงนี้ได้เลยนะคะ เมื่อเช็คอินแล้วนะคะอ่าก็จะสามารถมานั่งเล่น จิบ welcome drink ตรงนี้นะคะ บรรยากาศดีมากๆเลย ที่นี่นะคะเขาจะให้เราเข้าห้องพักประมาณบ่ายสองเหมือนกันนะคะ ตอนนี้จอยมาเร็วสักนิดนึงประมาณเที่ยงครึ่งนะคะจอยก็จะนั่งเล่นจิบน้ำแล้วก็ชมวิวระหว่างรอห้องไปก่อนค่ะ วิวหลักล้านมากเลยค่ะตรงนี้ เนี่ยนะคะ welcome drink ก็จะเป็นน่าจะเป็นน้ำอัญชันมะนาวนะคะ อืมแล้วก็มีคุกกี้น่ารักน่ารักให้ด้วยนะคะ อ่าเราก็ได้ห้องพักกันแล้วนะคะ วันนี้จอยได้นอนห้องเบอร์หกค่ะ เดี๋ยวไปชมข้างในกันเลยนะคะ นี่นะคะเข้ามานะคะ ก็บรรยากาศน่ารักมากเลย นะคะ ทางด้านขวานี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ก็กว้างขวางดีนะคะ แยกส่วนแห้งส่วนเปียกเรียบร้อยนะคะ บริเวณนี้ก็จะมี ถัดมาบริเวณนี้นะคะ ก็จะมีชุดคลุมอาบน้ำนะคะ ก็มีกระเป๋าน่ารักน่ารักนะคะ เขียนว่า NAIA ให้เราสะพายไปไหนมาไหนด้วยนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ทีวีค่ะ แล้วก็เป็นพวก มินิบาร์นะคะ ซึ่งมีขนมมาม่าอะไรอย่างงี้นะคะ ชากาแฟให้เราทานฟรีหมดเลยนะคะ ก็ตู้เย็นนะคะ ก็จะมีแฟนต้านะคะ ลิปตันให้เรานะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะเป็นบริเวณเตียงนอนนะคะ ก็ดูน่านอนมาก ไฮไลท์ของที่นี่นะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ วิวนะคะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถที่จะนอนมองวิวนะคะ จากบนเตียงได้เลยค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ เนี่ยนะคะ เป็นชายหาดที่แบบเงียบสงบแล้วก็สวยงามมากเลยนะคะ วันนี้ฟ้าค่อนข้างปิดนะคะ เหมือนฝนจะตก แต่ก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบนะคะ ให้บรรยากาศแบบสงบ มาพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะก็จะมีอ่างน้ำด้วยนะคะ เราก็สามารถเรียกน้องๆพนักงานนะคะ มาตีฟองให้เราด้วยนะคะสำหรับแช่นะคะ นอนชมทะเลตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เราก็มีเตียงผ้าใบนะคะสำหรับให้เรานั่งอ่านหนังสือนะคะ ชมวิวทะเล perfect มากเลยอะที่นี่ ก็ที่นี่นะคะ แอบจองยากนิดนึงเนาะใครอยากมานะคะ ก็แนะนำจองล่วงหน้านะคะ อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ ก็จะได้มาพักห้องสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ค่ะสำหรับที่ NAIA Resort นะคะ กิจกรรมที่เราสามารถทำได้นะคะ ก็มีนี่เลยค่ะ นอนแช่น้ำนะคะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณสระน้ำส่วนกลางนะคะ ซึ่งมีจากุซซี่ให้เพื่อนๆได้สามารถที่จะนอนแช่นะคะ นั่งแช่เล่นนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราสามารถลงไปที่ชายหาดค่ะ ก็จะมีบันไดนะคะ ลงไปที่ชายหาดค่ะ ที่นี่จะเป็นชายหาดส่วนตัวนะคะ ซึ่งก็ไม่มีคนอื่นเลย วันนี้เราก็เป็นเจ้าของหาด ที่นี่นะคะก็จะมีกิจกรรมให้เพื่อนๆเล่นนะคะ มีพายเนี่ยนะคะ paddle board คายักนะคะ หรือว่าจะนั่งเล่นชมทะเลก็ได้เลย เงียบสงบดีมากๆเลยนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าเกาะล้านนะคะ ที่เราจะแบบนั่งเรือข้ามมาแค่ สิบห้า นาทีนะคะ จะเจอบรรยากาศที่แบบเงียบสงบแล้วก็ดีงามแบบนี้นะคะ ใครนะคะที่อยากจะมาแบบพักผ่อนแบบสงบๆนะคะ ก็มาที่เกาะล้านนี้ได้เลยนะคะ ดีมากๆเลย